ของบริพารแห่งอากทิตทิศทักษิณสำนักเนาถึงพระเจ้าผู้ทรงเดชเนรมิตประเภทนิพพาพรแสงอรชรงามประสาททรงพยัคฆ์ข้าวหึกอาทึกด้วยเทพบริพารสถิตสถานทิพย์หรดี
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมพาทุกท่านมาไหว้พระทำบุญ และขอพรไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดเทพพล ตลิ่งชัน กรุงเทพ ที่นี่ทั้งสององค์นี้มีองค์ที่เป็นหน้าเทพและก็เป็นหน้ายักษ์นะครับ จุดธูปจุดเทียนยกมือขึ้นไหว้ระลึกนึกถึงขอพรตั้งใจ หลายวัดก็มีท้าวเวสสุวรรณ ผมมาทำบุญที่วัดเทพพลบ่อยๆ ก็ขอแวะไหว้สักการะสมเด็จพระเจ้าตากสิน และใกล้ๆกันก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสององค์นี้ หลายท่านมีประสบการณ์โชคดี หลายท่านมาขอพรแล้วสำเร็จ นี่แหละครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาไหว้พระกัน มาทำบุญกัน มาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับก็มีคำกล่าวว่าถ้าเรามีความตั้งใจมีศรัทธาจริงๆนะครับ ศรัทธาน่ะศรัทธามากๆ ศรัทธาว่าเราทำดีนะครับ ขอพรท่าน มีศีลมีธรรม มีธรรมะในใจมีศีลแล้ว ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านก็จะเมตตาเราให้สมความปรารถนาสำเร็จรุ่งเรืองธุรกิจการงานการค้าขายชีวิตครอบครัวหรืออื่นๆ ก็มีให้เห็นความสำเร็จมามากมาย วันนี้ก็ฝาก วันนี้จึงถ่ายภาพมาฝากทุกท่านนะครับ ผมศรัทธาทุกที่แหละครับ ไปที่ไหนเจอที่ไหนต้องยกมือไหว้ขอพรท่านและก็โชคดีตลอดมาครับ แวะมานะครับที่วัดเทพพล ตลิ่งชัน กรุงเทพครับ